อาเมคะ อาเม อาเมคะ อาเม อาเมคะ อาเม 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 อาเมคะ บักอันดา เฮ็ดหยังบักอันดา อันดาครับ เล็กๆกำพร้าโตมากำแพงหน้าหล่อนน่ะฮะ อันดา อันดาคนหล่อ อันดาคนหล่อ ว้าบ ยิบสี่ ยิบสี่ยิบสี่ไม่นั่งแลบลิ้นเนี่ยนะ แหว ย
ใครๆก็เป็นกัน ฉันไม่เป็นไร
ยายโน โนริ ยายโนไม่สนโลก เห็นไหม แองจี้ แองจี้ครับ
ไม่คิดจะมีแฟนบ้างเหรอครับ
แองจี้คะ
คนอื่นในกองเรา
แองจี้
แล้วนะครับ
แองจี้
มีแฟนตัดหน้าจ่าได้ยังไง
ยิบสี่ ยิบสี่
หรือหาไม่ได้กันแน่
ยิบสี่ หรืออาชีพมันสนยิบสี่
ผมแค่ลองคิดดูนะครับ รูปร่างคุณก็ดี ถ้าสัตว์ประหลาดเอาตัว
ปิกิ
เก่งจะอยู่ในระดับ
เดี๋ยวนมไม่กระหกเดี๋ยวนมไม่กระขาดอีกอ่ะ ใครพี่ใครเข้าห้องแมว ใครเข้าห้องแมวมา พี่ยู ยูริ
คนเล่นทำหน้าบุญบึ้งทุกวัน เด็กๆก็เลยกลัวจนไม่กล้าคุยด้วยแล้ว ยิ้มหน่อยสิครับ
ซันนี่ ซันนี่ไปแกล้งอะไรใครลูก
ระเบิดมือกับดิน
ซันนี่จะไปแกล้งพี่เกียลูก
ปัญหาคือกระสุน
ดูไอ้บังอันดาคนรอดีกว่า อันดาอันดาไม่ทำน้องนะ อันดานี่เราชอบแกล้งน้องนี่แม่จะเอาแกกลับคืนสุพรรณน่ะ เดี๋ยวส่งกลับสุพรรณเลย โตมาแล้วกำแหงนะเราอ่ะ เออ ดูแมวเด็กน้อยเล่นเพื่อนๆ อุ้ยเห็นขาป๊าป๊า แมวเด็กมันซน
เขามาแล้วนี่ครับ
แมวเด็กมันซนครับแมวเด็กมันซนครับ
แกอายุ 30แล้วแกไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ช่วยทำตัวให้มันรู้จักโตสักทีสิ
แมวเด็กมันซนครับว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 ับ
จะให้แม่คอยดูแลแกไปถึงเมื่อไหร่ล่ะ
วิ่งไหวครับวิ่งไหวครับ วับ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 
โอ้ฉันดิว
เฮ้ยมาอยู่ที่เท้าป๊าป๊า
แกต้องตั้งสติให้ดีๆได้แล้วฮะทำไมแกถึงไม่อยากออกไปนักล่ะ
โอ้ย โอ้ย
ยา
คนไม่มีห้องอยู่นะครับ
ฮะ
ต้องมาอาศัยห้องแมวอยู่กันนะครับ
แม่ไม่มียา
ซันนี่
แม่ไม่สบายก็เลย ทนอยู่ทุกคืน กัดฟันแน่นจนร่วงหมดแล้ว ผมไม่ชอบให้แม่ป่วย
ซันนี่ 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 ซันนี่
ที่เขา